เร็วครับเร็ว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 มาข้างหลังแล้วเร็วเร็วบิงบิง
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ฮะวันนี้เป็นวันฮาโลวีน
เป็นวันปล่อยผี
งั้นเรามาปล่อยผีกันเลยไหมครับในเนี้ยมีวิญญาณของผีน้อยแคสเปอร์เป็นผีน้อยน่ารักเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเป็น
มันจะออกไปแล้ว
จะออกแล้วเหรอเมื่อกี้ไบเกือบทำหลุดเป็นผีน้อยที่เป็นการ์ตูนน่ะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเพราะผีตัวจริงมีจริงไหมครับ
ไม่มี
ผีไม่มีจริงแต่อันนี้เป็นผีการ์ตูนเราจะเปิดเลยนะถ้าเปิดเสร็จแล้วเราต้องหนีเลยนะ พร้อมไหม1 2 3ออกมาแล้วออกมาแล้วเร็วหนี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 เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็วขับรถหนีน่าจะไวกว่าตอนนี้นะครับเราอยู่บนเนินภูเขาเราต้องไหลลงไปข้างล่าง
ไปแล้วหนีแล้วแล้ว
ตามมาแล้วบิงไบเขาตามมาแล้วเร็วไป ไปแล้วระวังนะระวังบิงบิงระวังบิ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 ง เร็วครับเร็ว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 มาข้างหลังแล้วเร็วเร็วบิง
แล้ว
บิงติดมันมาเกาะคอบิงแล้วบิงแล้ว
วิ่งมาค่ะวิ่งแล้วขี่หลังวิ่งเลยอ่ะ
บิง บิงแล้วบิงโอ้โห โอ้ บิงจะถึงยังบิงจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะรอดแล้วจอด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  เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
ผีน้อยแคท
มันถูกกำจัดแล้ว
หรือว่าผีน้อยแคสเปอร์จะกลัวน้ำเราต้องหนีไปหลบที่น้ำหรือเปล่า
ใช
ไป่ไหมไปน้ำกันไหม
ไป
ไปหลบลงไปตรงนู้นนะครับลงไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นมีบ่อน้ำครับ
บิงเราเข้าไปแอบผีหน่อยแล้วกันไหม
ไปเร็ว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 
ได้ ไป
เร็วเข้าไปแล้วก็หมอบเลยนะหมอบเลยนะผีน้อยแคสเปอร์มองไม่เห็นหรอกปิดประตูปิดประตู พ่อช่วยพ่อช่วย อึบอึบอึบหมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้โอเคตอนนี้นะครับไม่น่าจะมีใครเห็นพวกเราแล้ว
คงไม่ตามมาแล้วล่ะออกกันเถอะไปไปไป
มีไหมไม่มีแล้วเนาะ
น่าจะไม่มีแล้วน่าจะถูกกำจัดแล้ว
อุ้ย เรารอดแล้ว งั้นเราไปเล่นน้ำกันต่อเลยนะ
โอเค
โอเคไปกันเลยครับ
นี่ถึงแล้วแทมเบอรีนดั้งเดิม
แทมโปลีนแทมโปลูนหรือว่าแทมโปลีนแทมโปลีนนะอ่ะเด้งดึงเลยครับไบถ้าเด้งแบบนี้แล้วกระโดดลงน้ำเลยดีไหม หุยกระโดดได้นะแทมโปลีนกระโดดน้ำได้1 2 3ไป ตูมตาบิงบิงเด้งข้างบนก่อน แล้วเหยียบสีเขียวนะ1 2 3เฮ้ยตูม
บิงโดนผีน้อยแคปเปอร์กินไปแล้ว
ฮะ
โดนผีน้อยแคปเปอร์จับไป
จริงปะเนี่ย
ใช่
จับตัวไปแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วไบร์ทจะรอดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วเหรอเร็วไปหนีเร็วหนีหนี ผีตามมาอีกแล้วไปพอลงด้วยเร็วไปลงไปลงไปไหลลงไปไปโดดเลยโดดโดดโดด ไปเร็วหนีมาอีกแล้วหนีไปทางนู้นไปทางนู้น เร็ว ไปทางไหน ไปลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วเร็วสไลเดอร์ลงมาเลย ไปกันต่อเลยไป เร็วไปเร็วโอ้โหน้ำกระจายโอ้โห no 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 เร็วไปไปเร็วไป ไป
พ่อ
ไปเร็วไปเร็วหนีหนี
เรากลัว พ่อ เรากลัวผีน้อยแคปเปอร์
เร็ว หนี โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยตามมาป่ะ รอดแล้วไบร์ท ตอนนี้เราอยู่บน zipline แล้ว zipline ลงน้ำดูสิทุกคนแบบนี้เลยห้อยโหนลงไปแบบนี้อันนี้เป็นที่ห้อยนะครับเราจะห้อยตัวนี้นะครับแล้วก็ลงน้ำแบบนี้ ตรงนั้นเป็นส่วนน้ำครับไบร์ทต้องถ่ายคลิปให้พ่อแล้วล่ะเพราะตอนนี้เราอยู่กันสองคนไงน้องบิงก็ไม่อยู่แม่กิฟก็ไม่อยู่โอเคไบร์ทถือกล้องนะ พ่อจะไปแบบหันหลังดีไหม
เฮ้ยจะไงหลังเลยเหรอระวังน้ำเข้าจมูกนะ
พร้อมนะ ไบร์ทเห็นไหมเห็นพ่อไหม
เห็นพ่อเห็นพ่อ
1 2 3
พ่อปล่อยเลย ระเบิด
สนุกมาก โอเคน้องไบร์ท
ตรงไหนที่หนูพ่อ
สไลเดอร์ลงมาเลยไหม พร้อมนะ1 2 3โอ้ สนุกไหม น้ำเข้าจมูกไหม
นิดนึง
โอเค
แต่ว่าไม่เยอะ
แล้วหนูปีนไหวไหม
ไหวแต่แบบ ต้องแบบคอยอารมณ์อยู่ตลอด
<laughs> น้องไบร์ทน้องไบร์ทครับน้องไบร์ทจะลงสไลเดอร์อีกรอบเหรอ งั้นตอนนี้น้องไบร์ทถือกล้องลงได้ไหมเอานะน้องไบร์ทจะถือกล้องลงนะเห็นหน้าตัวเองจะดูหน้าตัวเองตอนน้องไบร์ทกรี๊ด
โอเค
แล้วเวลาลงไปข้างล่างไบร์ทเอากล้องลงน้ำไปด้วยเลยนะ
หนูไม่กินหรอก ได้เหรอ
ใช่กล้องดำน้ำได้จะได้เห็นหน้าไบร์ทตอนอยู่ในน้ำ
โอเค
พร้อมไหมพร้อมไหมนี่สูงไหมล่ะสูงเหมือนกันนะ
แต่ไปเล่นตลอดเลย
ตุ้มตามเลยนะ ตุ้มเลยนะลงน้ำตุ้มเลยอ่ะพร้อมไหม
พร้อม
หนึ่ง สอง
ตอนพ่อลงหนูเอียงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ย
หนึ่งสองสาม สนุกไหม
สนุก สนุกมาก
ชอบไหม
ชอบ พ่อแม่อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้นเพราะถ้าหนูขึ้นไปแล้วพ่อแม่ค่อยขึ้น
โอเค ให้พ่อขึ้นยัง
เดี๋ยว แค่ขึ้นมาได้เลย
ขึ้นได้เลยนะ
มันจะล้มไหมอ่ะ
ไม่ล้มล้มก็สนุก
เหรอ
ขึ้น
ตรงนี้
ไปแล้วเหรอ
มันก็แล้ว แล้วหนูก็ลง
ไบร์ทเห็นปลาไหม
เห็น
น้องไบร์ทสามารถวิ่งทีเดียวแล้วก็วิ่งไปถึงรูเลยได้ไหมห้ามถอยหลังนะห้ามถอยหลังนะต้องเดินหน้าอย่างเดียวต้องวิ่งแบบรวดเดียวจบเลยไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งพร้อมไหม พร้อมไหมเริ่มเลยครับ ตุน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 อะตุ้ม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 ทะลุรูทะลุรูทะลุทะลุข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งสไลเดอร์ลงมาสไลเดอร์ลงมาแล้วก็วิ่งมาหาพ่อเร็วเร็วเร็วตุ้ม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 อะตุ้มตุ้มตุ้มอะตุ้มตุ้มโอ้ยตกน้ำไปแล้วอีกรอบหนึ่งได้ไหมวิ่งมาให้ถึงตรงนี้ไง
โอเค
เริ่มตรงนี้นะเราวิ่งมาให้ถึงข้างนั้นนะ โอเคครับน้องไบร์ทจะเล่นอีกรอบหนึ่งครับทีเดียวผ่านม้วนเดียวจบไปทางนั้นนะมุดรูนะหนึ่ง
แล้วก็โดนมาตรงนี้
สองสามไปอะตุ้มอะตุ้มไปแล้วครับ speed เร็วกว่านรก The Flash The Flash ไปแล้ว The Flash ไปแล้วเร็วเร็วเร็วเข้ารูเลย
เร็วกว่าน้องไฟฟ้าได้
เข้ารูเลยเข้าไปแล้วครับ พุ่งพุ่งเหลาพุ่งพุ่งโอเคมาหามาตีมือพ่อให้ได้นี่มือพ่ออยู่นี่มาครับตีมือตีมือตีมือ ตีมือถือว่า
คนรว
จบสำเร็จภารกิจตู
ย ถ้าสำหรับคลิปนี้ช่องนี้
คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วเพราะว่าฝนตกแล้ว แล้วเราหนี
ก็ติดตามกำลังใจให้ช่องมีไว้ด้วยนะบ๊ายบาย
รอดแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย